ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญควันเดินมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานั้นน้อยๆรำแล้วจะพลอยลอยของกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์
เอามาสิข้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
เอามาสิข้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงไกลกันและสายสวงมันสั่นมันซึ้งเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเกลียวปลิวปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องท นองเพลงโทนโน
สวัสดีวันสงกรานต์ครับพี่น้องชาวไทยที่รักทุกๆท่าน ถือว่าเป็นวันประเพณีสืบทอดกันมา อย่างยาวนาน คือเขาบอกว่า ประเพณีของไทย ของลาวกัมพูชาพม่า และก็มณฑลยูนานของจีนนะครับ รวมไปถึงศรีลังกา แต่เราเอาวัฒนธรรมเนี่ยมาจากอินเดีย ในเทศกาลโฮลี ที่นั่นเขาใช้การสาดสีแทนน้ำนะครับ โดยจะจัดขึ้นในแรม1ค่ำ เดือน4ก็คือเดือนมีนาคม และในบางประเทศ ในตะวันออกเฉียงใต้ก็มีบ้าง ประเพณีสงกรานต์นั้นมีสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน คู่กันมากับตรุษจีน จึงมักจะเรียก รวมกันว่าประเพณีตรุษสงกรานต์ ก็หมายถึงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ซึ่งนักดาราศาสตร์ จะคำนวณให้ เป็นฤดูร้อน ก็เลยกำหนดขึ้นในวันที่ 13 ถึง 15 เมษายน เมื่อก่อนเป็นพิธีกรรม เกิดขึ้นในครอบครัวเท่านั้นแต่ปัจจุบันได้มีการเปลี่ยนแปลง พิธีสงกรานต์เป็นเทศกาลสงกรานต์ โดยมีการขยายเป็น วงกว้างมากขึ้น จน เกิดเป็นความเชื่อ นะครับ ซึ่งแต่เดิม พิธีสงกรานต์จะใช้น้ำเป็นองค์ประกอบ หลักของพิธี เพื่อ แก้กับความหมายในฤดูร้อน ซึ่งเป็นพระอาทิตย์เคลื่อนย้าย เข้ามาสู่ราศีเมษในเดือนแห่ง ความร้อนนี้ จึงมีการรดน้ำดำหัว เพื่อผ่อนคลายความร้อน อย่างชุ่มฉ่ำแต่ปีนี้ ทุกคนหลบไปอยู่ในห้องกันหมดนะครับ เพื่อใช้แอร์เป่าแทน แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับดีกว่าจะออกมาติดโควิดนะครับ เราอยู่ในบ้านเพื่อรดน้ำ ขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ ในรั้วบ้านของเรา นะครับ ถึงผู้มีพระคุณ และก็ทำบุญ นะครับอุทิศส่วนกุศลให้ญาติผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว นะครับ เท่านี้ก็ พอแล้วครับ อย่างเช่นวันนี้นะครับ ผมก็ได้สรงน้ำพระนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ในวันสงกรานต์นี้ ผมก็ ขออาราธนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใน สากลโลกนี้นะครับ โปรดดลบันดาลให้ นะครับ ทุกๆท่านนะครับ ในครอบครัว ทั้งญาติมิตรทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยจตุพร ชัยและก็สำฤทธิ์ผลในสิ่งที่พึงปรารถนาทุกประการ ให้ ทุกท่าน สุขสันต์ แช่มชื่น ทุกวันคืน สมดัง จิตคิดปรารถนาทุกประการ เทิน นะครับ วันนี้นะครับผมก็ คงไม่ได้ไปไหนนะครับก็ คืนนี้ก็นั่งสมาธินะครับ อยู่ในห้องพระนี้ก็มีความสุขนะครับห้องพระนี้ก็ ผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านนะครับก็เข้ามากราบไหว้แล้วก็เกจิอาจารย์ดังๆนะครับไม่ว่าจะเป็น หลวงปู่ทิมวัดพระขาวจังหวัดอยุธยา หลวงพ่อจำเนียรวัดถ้ำเสือจังหวัดกระบี่หลวงพ่ออุตมะนะครับ สังขละบุรีแล้วก็อีกหลายๆองค์ที่ ได้มา พำนักได้มา ที่นี่นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีวันนี้ให้จิตใจผ่องใสนะครับอย่า ลบนะครับขอให้วันหนึ่งมีการ คิดบวก สัก 80% ลบทุกคนต้องมีบ้างฮะนิดๆหน่อยๆแต่ก็ ไม่เป็นไรครับบางทีรถตัดหน้าอย่างเงี้ยนะครับมันก็ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้นะครับเราก็ต้องทำจิตใจให้ผ่องใสนะครับวันนี้เป็นวันดีวันนี้เป็นวันพญานะครับผมบอกวันนี้เป็นวันพญา วันนี้ เป็นวันดี มากๆนะครับก็ขอให้ทุกท่านเดินทาง สู่ภูมิภาค แล้วก็กลับกทม.กับ ที่ทำงานอย่างปลอดภัยนะครับสาธุสาธุ